เอามาฮอดจอดถึงครับ นี่ลงรถเรียบร้อย งัวพ่อวานครับ แม่สาวน้อย นี่ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว นี่ผู้มาต้อนรับพี่ บ้านหยังก็พ่อ บ้านโคกเอน อำเภอบุณฑริกเนาะ นี่ท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งงัว เบิ่งงัวงาม อยู่ท่งไฮ่ท่งนาบรรยากาศ
ฝนบ่ตกจักเทื่อ
แห้งแล้งแหน่จักหน่อย พ่อยังงัวจักตัวในคอก
ยังโคมหนึ่ง
โคมหนึ่งเนาะ พู้น เดี๋ยวก็มาดอกสงกรานต์ สงกรานต์ตกแน่นอน มันคือแค่แท้อยู่พู้น คือจั่งฮู้อยู่ <laughs> งัวพ่อวานครับ หนึ่งโต สาวน้อย โอ้ ท่านผู้ชมมาหลายแล้วครับ มาเบิ่งงัวตัวเดียวครับนี่ <laughs> พู้น เต็มครับ เอฟซีครับ มาเบิ่งงัวครับ มาชมงัวงามเด้ ลงรถเรียบร้อย อยู่นี่ละอีหล่า อย่าเสียขาดเด้ เสียขาดกลับฮอดบ้านหาพ่อวานเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งหมู่ก่อน หมู่อยู่ในคอก นี่หมู่อยู่ในคอกครับ โอ้ย หมู่เอาไปปล่อยแล้วตอนนี้ หมู่ไปปล่อยเทิงแล้ว บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับ กลับก่อนครับ รถตันทางเพิ่น รถตันทางเพิ่น ซาเล้งไปบ่ได้ พุ้น ซาเล้งมา ซาเล้งไปบ่ได้ กลับก่อนเด้อครับ สวัสดีครับผม ออกกล้องก่อนจักหน่อย เบิ่งในช่องแหน่เด้อ เบิ่งช่องแหน่เด้อ สิลงให้เบิ่ง <laughs>